คูลดาวน์ฉันเร็วกว่าหนึ่งร้อยล้านจุด บทที่เก้าสิบหก พ่อมดดำเซนทอร์ ชีวิตที่แล้ว มู่เฉินได้เห็นมันด้วยตาของตนเอง ผู้เล่นที่มีพรสวรรค์ระดับ เอ เปลวเพลิงลุกโชน ระดับหนึ่งร้อยเจ็ดสิบเจ็ด อาชีพของเขาคืออัศวินเพลิง เขาทำให้กิวใหญ่ไม่พอใจและถูกกิวใหญ่นั้นตามล่า เนื่องจากพรสวรรค์ถูกเปิดโปงและตกเป็นเป้าหมาย กิวขนาดใหญ่จึงได้จัดตั้งทีมที่มีความต้านทานไฟสูงเป็นพิเศษ และอาชีพสายน้ำแข็งทั้งหมดเพื่อตามล่าเขา เป็นอาชีพที่สามารถยับยั้งผู้เล่นที่มีอาชีพอัศวินเพลิง นี่เป็นเพียงตัวอย่างหนึ่งเท่านั้น หากไม่ต้องการตกเป็นเป้าหมายที่ง่ายต่อการจัดการ ต้องรักษาความลับของพรสวรรค์และคุณลักษณะของตนเองให้ดี ไม่อาจปล่อยให้คนนอกล่วงรู้ มันเป็นเรื่องถูกต้องเสมอ ที่จะเก็บงำความลับสักเล็กน้อยไว้เป็นไพ่ตายสักสองสามใบ เมื่อล่วงลึกเข้าไปในทุ่งราบ มู่เฉินมาถึงที่ราบซึ่งมีภูมิประเทศค่อนข้างลาดต่ำลง ข้างหน้าไม่ไกล มีกองไฟขนาดใหญ่กำลังลุกโชน เซนทอร์หลายสิบตัวกำลังสนุกสนานอยู่รอบกองไฟ เมื่อมองเห็นเป้าหมาย มู่เฉินตบศีรษะขนาดใหญ่ของราชสีห์เพลิงทมิฬ น่าเสียดายที่ความสนิทสนมระหว่างเขากับราชสีห์เพลิงทมิฬนั้นยังไม่สูงนัก ห่างไกลจากการเชื่อมต่อระหว่างจิตใจ มันไม่เข้าใจว่ามู่เฉินหมายถึงอะไร คิดว่ามู่เฉินกำลังเล่นกับมัน จึงคำรามเสียงต่ำส่ายหัวไปมา ดูแล้วช่างไร้เดียงสา มู่เฉินพูดไม่ออก เขาจึงต้องออกคำสั่ง ไปข้างหน้า โจมตี ทั้งสัตว์พาหนะและสัตว์เลี้ยงนั้นมีความเฉลียวฉลาด แต่ระดับสติปัญญาไม่สูงนัก พวกมันสามารถเข้าใจคำสั่งง่ายๆ ในชีวิตที่แล้ว มู่เฉินมีมังกรปฐพีเหล็กทมิฬที่อยู่กับเขามานาน มู่เฉินไม่จำเป็นต้องออกคำสั่งด้วยคำพูด มันรับรู้ความคิดของมู่เฉินและลงมือทำทันที ความสนิทสนมของเขากับราชสีห์เพลิงทมิฬยังมีไม่มากนัก ยังต้องบ่มเพาะความสัมพันธ์ต่อกัน หลังจากที่มู่เฉินออกคำสั่ง ราชสีห์เพลิงทมิฬก็ลงมือทันที มันพุ่งเข้าใส่เซนทอร์ข้างแคมป์ไฟ ในระหว่างการชาร์จ มู่เฉินได้ร่ายทักษะการตรวจสอบไปที่หนึ่งในเซนทอร์ ด้วยพรจากดวงตาอย่างรู้ ทำให้คุณลักษณะของสัตว์อสูรที่อ่านได้จากทักษะการตรวจสอบนั้นให้รายละเอียดมากกว่าเดิม นักรบเซนทอร์พ่อมดดำ ชั้นยอด ระดับ สิบหก พลังชีวิต สามพันสองร้อย การป้องกัน หกสิบสี่ การโจมตี หนึ่งร้อยเก้าสิบสอง เกราะป้องกัน ห้าร้อย ความต้านทาน อัคคี ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ความมืด แปดสิบเปอร์เซ็นต์ แสงลบ หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ ความสามารถพิเศษ มาธนู วูดูมืด ทักษะ ขว้างหอกวูดู จุดอ่อน ทักษะของสายแสง เมื่อมีดวงตาอย่างรู้สามารถเห็นได้ทั้งหมด นอกจากข้อมูลทั่วไป เช่น พลังชีวิต การโจมตี ความสามารถพิเศษ และทักษะ มู่เฉินยังสามารถเห็นคุณลักษณะต่างๆ เช่น การป้องกัน เกราะป้องกัน ความต้านทาน และจุดอ่อน ตอนนี้มู่เฉินเกือบจะอยู่ใจกลางของที่ราบเซนทอร์ สัตว์อสูรที่เขาพบล้วนเป็นสัตว์อสูรชั้นยอด แต่จะแข็งแกร่งหรือไม่ไม่สำคัญ ความเสียหายของดัชนีแห่งการทำลายล้างในปัจจุบันของมู่เฉิน อยู่ที่ประมาณ ห้าพัน ด้วยการชี้ดัชนีแห่งการทำลายล้างเพียงครั้งเดียว เขาสามารถฆ่าเซนทอร์พ่อมดดำชั้นยอดได้ทันที เผ่าเซนทอร์เชื่อในลัทธิวูดู แบ่งเป็นพ่อมดดำและพ่อมดขาว เซนทอร์พ่อมดดำชอบฆ่าและปล้นสะดม มีความปรารถนาอย่างแรงกล้าที่จะทำลายล้าง อาศัยอยู่บนที่ราบ ส่วนเซนทอร์พ่อมดขาวมีอุปนิสัยตรงกันข้ามกับพ่อมดดำ รักความสงบ ไม่ชอบการฆ่าฟัน และอาศัยอยู่ในพื้นที่ป่า กลุ่มชาติพันธุ์เดียวกัน แต่มีสองบุคลิกที่แตกต่างกันโดยสิ้นเชิง ซึ่งน่าสนใจไม่น้อย หลังจากมู่เฉินขว้างทักษะการตรวจสอบไปที่เซนทอร์ ทำให้เซนทอร์ตัวนั้นโกรธจัด หยิบอาวุธขึ้นมาทีละชิ้นพุ่งเข้าหามู่เฉิน เซนทอร์มีการใช้อาวุธที่หลากหลาย หอกสั้นสามารถใช้สำหรับการต่อสู้ระยะประชิดหรือขว้างปา คันธนูและลูกศร นี่เป็นอาวุธหลักของตระกูลเซนทอร์ พวกเขาเคลื่อนที่ได้รวดเร็ว และยิงธนูแม่นยำ สลิงซึ่งเป็นอาวุธระยะไกลที่เซนทอร์บางตัวใช้ ก่อให้เกิดความเสียหายปานกลาง พวกมันมักจะใช้สลิงเพื่อล่ากระต่ายหรือหมาป่า เซนทอร์บางตัวชอบใช้มีดสั้น ดาบยาว อาวุธเหล่านี้พวกมันยึดมาจากศัตรู ไม่ค่อยได้ใช้ในการต่อสู้ ประสบการณ์การต่อสู้ของเซนทอร์นั้นเข้มข้นมาก เมื่อเห็นว่ามู่เฉินเป็นศัตรูเพียงคนเดียว พวกมันจึงแยกย้ายกันไปล้อมมู่เฉิน เพื่อตัดเส้นทางหลบหนีของเขา หลังจากเข้าสู่ระยะโจมตี เซนทอร์ทั้งหมดก็ยกธนูขึ้นเล็งและยิง ลูกธนูนับสิบพุ่งเข้าหามู่เฉินด้วยพลังแรงกล้าที่เจาะทะลุทุกสิ่ง ล้วนเล็งไปที่ส่วนสำคัญ เช่น ศีรษะและหัวใจของเขา มู่เฉินสวมใส่โล่แห่งความมืดหลายสิบชั้นให้กับตัวเอง นี่เป็นทักษะป้องกันเพียงอย่างเดียวของเขา ที่ไม่ได้รวมเข้ากับทักษะอื่น พลังป้องกันของทักษะนี้อยู่ในระดับปานกลาง ข้อดีเพียงอย่างเดียวคือ สามารถซ้อนทับได้ เป็นโล่ที่สามารถซ้อนทับได้หลายสิบชั้น หรือแม้แต่หลายร้อยชั้น โล่แห่งความมืดที่ซ้อนทับ เป็นกลุ่มโล่ที่มีค่าป้องกันที่แข็งแกร่ง สิ่งนี้ป้องกันลูกธนูแหลมคมที่ยิงโดยนักรบเซนทอร์ได้อย่างง่ายดาย ต่อไปก็ถึงคราวของเขาแล้ว มู่เฉินยกคทาสั้นทองคำในมือขึ้น ยิงลำแสงคล้ายสายฟ้าสีแดงออกไปหลายสาย หลังโดนศัตรู มันจะกระโดดไปมาในกลุ่มศัตรู ทุกครั้งที่สายฟ้าสีแดงกระแทกเข้าใส่ จะมีเซนทอร์ตายเสมอ ทันใดนั้น เซนทอร์หลายสิบตัวถูกสังหารจนหมดสิ้น มู่เฉินนั่งบนหลังราชสีห์เพลิงทมิฬเดินไปรอบๆศพเซนทอร์ มองหาเหรียญทอง อุปกรณ์ประกอบฉาก และอุปกรณ์ที่เซนทอร์ทิ้งออกมา มีเหรียญทองอยู่สิบกว่าเหรียญ ไม่มีอุปกรณ์ใดๆ แต่วัสดุจำนวนมากจากเซนทอร์ เช่น กีบเท้า หนัง ดวงตา และอื่นๆถูกทิ้งไว้ วัตถุดิบเหล่านี้มีค่ามาก สามารถนำไปขายให้แก่พ่อค้าที่เมืองแห่งสงคราม ราคารับซื้อที่เมืองแห่งสงคราม จะสูงกว่าราคาของเมืองหลักอื่นๆประมาณ สิบถึงยี่สิบเปอร์เซ็นต์ สิ่งนี้มีเหตุผล ประการที่หนึ่ง เป็นเพราะเซนทอร์เป็นสิ่งมีชีวิตที่มีมนต์ขลัง และวัสดุที่ถูกทิ้งออกมามีจิตวิญญาณบางอย่าง หนังของเซนทอร์สามารถนำมาทำเป็นม้วนเวทมนต์ได้ ลูกตาเป็นวัสดุหลักในการปรุงน้ำยาปรับสายตา และกีบเท้าสามารถใช้ทำอุปกรณ์ประกอบฉาก ในร่างเซนทอร์เต็มไปด้วยสมบัติมากมาย ประการที่สองคือ วิหารแห่งสงครามเกลียดชังเซนทอร์ เพราะเซนทอร์มักจะปล้นหมู่บ้านเล็กๆในอาณาเขตเมืองแห่งสงคราม ดังนั้น หนึ่งในภารกิจประจำวันของศาลากลางของเมืองแห่งสงครามคือ การชำระล้างเซนทอร์ เมื่อสังหารเซนทอร์ สามารถตัดหนังศีรษะเพื่อนำไปแลกเหรียญทองที่ศาลากลาง ตอนนี้มู่เฉินไม่สามารถเข้าไปในเมืองแห่งสงครามได้ และเขาก็ไม่ได้คิดถึงเงินเล็กน้อยจากภารกิจประจำวันของศาลากลาง ดังนั้นเขาจึงไม่ทำลายศพของเซนทอร์พวกนี้ต่อไป เมื่อเก็บของเสร็จเรียบร้อย มู่เฉินยังคงลึกเข้าไปในที่ราบเซนทอร์ สังหารเซนทอร์และสะสมคะแนนประสบการณ์ ไม่ได้มาเก็บประสบการณ์ไม่กี่วัน ระดับของมู่เฉินก็หยุดอยู่กับที่ ที่ระดับ สิบหก ผู้เล่นหลายคนได้ประโยชน์จากสิ่งนี้ นำหน้ามู่เฉินไปถึงระดับ สิบเจ็ด เวลาผ่านไปอย่างรวดเร็ว ไม่นานค่ำคืนก็ผ่านไป คืนนี้มู่เฉินจดจ่ออยู่กับการปรับระดับ เขาล่วงลึกเข้าไปในที่ราบเซนทอร์ สังหารสัตว์อสูรชั้นยอดและสัตว์อสูรระดับบอสจำนวนมาก คืนเดียวขึ้นไปถึงสองระดับ ตอนนี้อยู่ระดับ สิบแปด ห่างจากระดับ ยี่สิบสอง ระดับ ในตอนเช้าเป็นเวลานัดพบกับลมเฉื่อยชินใต้ล่า มู่เฉินส่งข้อความส่วนตัวถามว่าจะพบกันที่ในเวลาเท่าไหร่ หลังจากนั้นไม่นาน ลมเฉื่อยชินใต้ล่าก็ตอบมา หุบเขาทางตะวันตกของที่ราบเซนทอร์ ตอนนี้เลย ตกลง ปิดข้อความส่วนตัว มู่เฉินขี่ราชสีห์เพลิงทมิฬไปยังที่นัดพบ เมื่อมาถึงสถานที่นัดหมาย ลมเฉื่อยชินใต้ล่ารออยู่ก่อนแล้ว เขาไม่ได้มาคนเดียว รองหัวหน้าทาราสายไร้ขอบเขตก็มาด้วย